ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจารย์เจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย หก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมนีครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ การพบกันระหว่าง สอง ทีมใหญ่ทีมชาติโปรตุเกสครับฝอยทองเจอกับทีมชาติฝรั่งเศส โดยทีมชาติโปรตุเกสครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับลูกทีมของโรเบโตมาร์ติเนสครับผู้รักษาประตูยังคงใช้หมาเทพเดียโก้คอสตาครับส่วนแบ็คขวาเป็นเจ้าแคนเซโลครับแบ็คซ้ายนูโน่เมนเดส เซนเตอร์แบ็กจับคู่กันระหว่างจอมเก๋าอย่างเปเป้กับรูเบนเดียส ส่วนกองกลางสามคนครับจากฝั่งขวาบรูโน่เฟอร์นันเดสเจาปาลินยาแล้วก็วิทินยาครับส่วนแดนหน้าน่าสนใจครับฝั่งขวาเป็นเบอร์นาโดซินวาฝั่งซ้ายเดียโก้โจต้าและหน้าเป้ายังคงไว้ใจ ซี อาร์ เซเว่น คริสติโนโรนัลโดไล่ล่าตะข่าย ส่วนทีมชาติฝรั่งเศสลูกทีมของดีเอเดชองครับมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันครับโดยผู้รักษาประตูยังคงใช้ไมค์เมยองครับแบ็กซ้ายทีโอเอร์นันเดสครับแบ็กขวาจูเลียสกุนเด้ครับ วิลเลียมซาลิบาเล่นเซนเตอร์แบ็กคู่กับไดโยอุปาเบคาโนส่วนกองกลางสามคนมีอองตวนกริสมันครับส่วนตัวกลางเป็นทิชูเมนี่ครับฝั่งขวาเป็นเอ็งโกโลกองเต้คนขยันครับปีกซ้ายกิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ กองหน้าตัวกลางเป็นมาคัสตูรามครับส่วนฝั่งขวาเป็นออสมาเน่ดัมเบเล่ครับก็ถือว่าน่ากลัวแบบสุดๆครับสามประสานของฝรั่งเศสในแดนหน้าครับใกล้เคียงกับโปรตุเกสมากโดยผลการแข่งขันในเกมล่าสุดของโปรตุเกสในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับก็ไม่สามารถทำอะไรสโลเวเนียได้ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีสุดท้ายดวลจุดโทษครับแล้วก็เป็นฝอยทองโปรตุเกสยิงได้แม่นยำกว่าครับแล้วก็จากการเซฟลูกจุดโทษของเดียโก้คอสตาครับก็ถูกกล่าวขวัญมากมายครับในเกมนี้ครับโปรตุเกสสามารถเอาชนะสโลเวเนียได้ครับในการดวลลูกจุดโทษสุดท้ายเข้ามาเจอกับฝรั่งเศสในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ส่วนผลงานของฝรั่งเศสครับเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมครับเจอกับเบลเยียมก็ไล่กดตลอดทั้งเกมครับ แต่สุดท้ายมาได้ประตูชัยครับจากการทำเข้าประตูเองของเยนวานทองเก้นนะฮะของผู้เล่นเบลเยียมในนาทีที่ แปดสิบห้า ครับแล้วก็ฝรั่งเศสเองก็สามารถยันสกอร์นี้ไว้ได้ครับจบเกมก็สามารถเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ มาเจอกับฝอยทองโปรตุเกสในวันนี้ครับก็ถือว่าเป็นบอลที่เป็นคู่รักคู่แค้นอยู่แล้วครับสำหรับการพบกันของฝรั่งเศสและโปรตุเกสครับโดยผู้ชนะของโปรตุเกสกับฝรั่งเศสครับอยู่ในสายบนนะฮะต้องไปเจอกับผู้ชนะระหว่างสเปนและทีมชาติเยอรมันครับซึ่งไม่ว่าใครจะผ่านเข้ารอบครับสเปนหรือเยอรมันครับก็ถือว่าเป็นสายโหดสายหนักทั้งสิ้นครับ ส่วนสายล่างมีทางด้านเนเธอร์แลนด์ตุรกี อังกฤษแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ครับก็ถือว่าเบากว่าพอสมควรครับ ในเกมนี้จึงเป็นเกมตัดสินเช่นกันครับระหว่างโปรตุเกสกับฝรั่งเศสครับถ้าสามารถผ่านไปได้นะฮะโอกาสที่จะเข้าชิงก็ถือว่ามีสูงพอสมควรครับ ย้อนไปดู head to head การพบกันระหว่างฝรั่งเศสกับโปรตุเกสครับเป็นทางด้านฝรั่งเศสทำได้ดีกว่าชัดเจนครับเหมือนเป็นบอลแพ้ทางครับโดยสถิติการพบกันระหว่างโรเบโตมาร์ติเนสและดีเย่เดชองครับก็เป็นทางด้านดีเย่เดชองทำได้ดีกว่าครับสามารถเอาชนะได้สองเกมจากการดวลกันสองครั้งครับ เอาละครับไปดูผลงานการพบกันครั้งล่าสุดครับสามครั้งล่าสุดนะครับโปรตุเกสไม่สามารถชนะฝรั่งเศสได้เลยครับเป็นการเสมอกันสองเกมครับศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็สองประตูต่อสองครับ และอีกหนึ่งเกมที่มีผู้ชนะครับเป็นศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีกครับฝรั่งเศสสามารถเอาชนะโปรตุเกสได้ครับเบียดชนะไปได้แบบหวุดหวิดครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ และนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของทั้งสองทีมครับความพร้อมก่อนที่จะมาดวลกันในวันนี้ครับรอบแปดทีมสุดท้าย เรียกได้ว่าแฟนบอลชาวไทยและแฟนบอลทั่วโลกครับน่าจะติดตามรอดูคู่นี้อยู่แน่นอนครับ ทางด้านโปรตุเกสครับแน่นอนครับยังคงใช้จอมเก๋า ซี อาร์ เซเว่น อย่างคริสเตียโนโรนัลโดครับเป็นตัวขับเคลื่อนหัวใจของทุกอย่างครับและทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับองค์ประกอบนะฮะระบบทีมของฝรั่งเศสครับค่อนข้างที่จะเล่นกันเป็นระบบมากกว่าโปรตุเกสครับจุดขายของโปรตุเกสเองครับก็มีเรื่องของจินตนาการในการเล่นและความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะครับแต่อย่างไรก็ตามเทียบแท็กติกกันแล้วครับแล้วก็การเจอกันในครั้งหลังๆครับเป็นฝรั่งเศสที่ทำได้ดีกว่าเสมอวันนี้ถ้าต้องเลือกคนที่เข้ารอบครับขอเป็นทีมชาติฝรั่งเศสเข้ารอบต่อไปครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจารย์เจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง สองสองครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ